สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับซึ่งได้รับเหรียญรางวัลเรียนดีพระราชทานโดยกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในพระราชูปถัมภ์แน่นอนครับเป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนสูงสุดของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับที่เปิดทำการเรียนการสอนด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็คือนายจิรภัทร สานต๊ะนะครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับด้วยผลการเรียน 3.97 ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาร่วมพูดคุยและแสดงความยินดีกับน้องครับสวัสดีครับน้องจิรภัทรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ ความสำเร็จในครั้งนี้นะครับจิรภัทรชื่อเล่นอะไรนะครับ
ชื่อบิ๊กครับ
บิ๊กนะครับบิ๊กรู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลที่ได้มาครับ
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจครับที่สิ่งที่เรา ขยันหมั่นเพียรมาครับวันนี้มันเป็นรางวัลในครั้งเนี้ยครับรวมถึงรางวัลในครั้งนี้มันก็เป็นเกียรติต่อตัวผมแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
ครับ ครับโดยบิ๊กนี้บอกไปเมื่อสักครู่ผลการเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งเท่าไหร่นะ
3.97 ครับ
3.97 โอ้สูงมากนะครับ ความสำเร็จกว่าจะได้มาซึ่ง รางวัลเหรียญทองตรงนี้ของบิ๊กนะครับขอพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ
ได้ครับ
ครับบิ๊กนี้เป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนครับ
เป็นคนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
ครับ
แต่มาเรียนที่อุบล
ครับก็
โอ้
ย้ายมาเรียนมัธยมอยู่อุบลแล้วก็มาต่อมหาวิทยาลัยอุบล
ยังไงคุณพ่อคุณแม่เป็นคนพื้นเพที่โน่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอ้เชียงใหม่นี่อากาศดีนะ เออ แล้วมาอุบล ด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
ก็อุบลก็อากาศดีครับแต่ว่า ผมเป็นภูมิแพ้แล้วก็
อ๋อ
ช่วงหนึ่งของเชียงใหม่มันจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรก็จะมีฝุ่นควันเยอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ลุงก็อยู่ที่นี่ด้วยก็เลยมา ปักหลักที่อุบลตอนนี้ก็เป็นคนอุบลนะครับแต่ก็
เป็นคนอุบล
ยังเว่าอีสานบ่ค่อยได้ปานใด
อ๋อ
<laughs>
แต่ว่าในส่วนของ ของบิ๊กนี้ คุณพ่อคุณแม่นะครับก็เป็นคนพื้นเพอยู่ที่นู่นเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ล่ะทำอาชีพอะไรบิ๊ก
ครับ แม่เป็นแม่บ้านครับส่วนพ่อเป็นเชฟร้านอาหารครับ
อ๋อ มีครอบครัวทั้งหมดกี่คน
สามคนครับ
คือ
อ๋อเคยมี
เรียนที่ไหนกันบ้าง
มีพี่น้อง3คนครับเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลเหมือนกันชั้นปีที่4คนกลางเรียนสถาปัตยกรรมส่วนคนเล็กเรียนวิศวโยธาครับ
ปีไหนกันบ้าง
ปี4ครับ
ปีสี่ทั้งหมดเลย
ครับ
คือยังไง
เป็นแฝดสามครับ
แฝดสามแฝดสามคนแล้วก็ เรียนที่ม.อุบลทั้งหมดเลย
ครับผม
อุ้ยหน้าตาเป็นไงละไม้คล้ายคลึงกันหมดไหม
ก็ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะครับแฝดคนละฝา
ว้าวแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวต้องมาถามหน่อยว่าทำไมสนใจมาเรียนที่ม.อุบลทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
เรียนเก่งทุกคนไหมน้องน้องคนเล็กเรียนวิศวะนี่ผลการเรียนเท่าไหร่
ก็ประมาณ3.7ครับ
โอ้ว่าที่เกียรตินิยมทั้งหมดเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งเรียนสาขาอะไร
สถาปัตยกรรมครับ
สถาปัตย์นี้เรียน6 ปี
ครับน่าจะใช่ครับ
อ่า ก็อาจจะมีฉีกแนวไปบ้างในการชื่นชอบแล้วแต่ละบุคคลนะ
ครับ
แล้วพักกันที่ไหนครับ
ก็อยู่บ้านครับเวลามาเรียนก็มาด้วยกันกลับด้วยกันครับ
อ๋อ ว้าวดีจังเลย
ครับ
อ่าแล้วทำไมเหตุผลที่เรา เรียนที่นี่นะครับที่ม.อุบลทั้งหมดเลยเดี๋ยวนะมัธยมจากไหนครับ
จากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับเป็นสาขาช่างไฟฟ้ากำลังครับ
เดี๋ยวนะบิ๊กนี่คือเรียนสายอาชีพมา
ใช่ครับ
ปวช
ใช่ครับ
ก็คือเทียบเท่าม.6
ครับ
แล้วก็มาต่อวิศวะที่นี่ก็สายตรงเลยนะ
ครับใช่ครับ
ไฟฟ้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดมากแล้วน้องล่ะ
น้องก็เรียนช่างโยธากับช่างสถาปัตยกรรมก็มาต่อตรงสาย
มันก็ตรงสายเหมือนกัน
ครับ
แสดงว่าก็ทั้งหมดก็มาจากสายอาชีพแล้วมาต่อใน อุดมเลย
ใช่ครับ
แบบนี้ปรับตัวยากไหมบิ๊ก
ก็ปรับตัวยากครับ ถ้าเล่าไปตั้งแต่ปีหนึ่งก็เรียกได้ว่าผม
อ่า
เหนื่อยแล้วก็ท้อพอสมควรครับเพราะว่า
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าสายอาชีพเนี่ยเราจะ มุ่งเน้นการเรียนคือจะเน้นปฏิบัติเป็นหลักแล้วเมื่อจบการศึกษาเราก็จะสามารถทำงานในสาขาช่างที่เราเรียนได้
อืม
ดังนั้นในการเรียน วิทย์คณิตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเพื่อนที่เรียนมาโดยตรงเราจะไม่ได้เรียน
อืม
ครับซึ่งพอผมเข้ามาเรียนปีหนึ่งแล้วครับ ผมยกตัวอย่างอย่างวิชาเคมีครับผมก็ไม่ได้เรียนมาก่อน
อ่า เคมีฟิสิกส์ด้วย
ครับครับฟิสิกส์ก็เรียนไปคาบสองคาบผมก็ไม่คุ้นอะไรละ
อ่า
ครับผมก็นั่งเรียนเคมีกับเพื่อนผมก็คุยกับเพื่อนที่มาจากที่เดียวกันว่าโอ้เราขนาดนี้เลยเหรอคือแบบ บางทีผมนั่งไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยครับมันก็เหมือนแบบ ผมเอากระจกไปตั้งไว้หน้าอาจารย์คือมันสะท้อนกลับไปหาท่านนะ
อ่า
ผมจับใจความอะไรไม่ค่อยได้ครับ
อ่า
ซึ่งผมก็พยายามศึกษาเสาร์อาทิตย์ก็ไปติวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จนทุกอย่างมันก็ผ่านมาได้ครับสำหรับช่วงปีหนึ่ง ครับพอปีสูงๆขึ้นไปมันก็เริ่มมีวิชาภาคมาแล้วก็เป็นวิชาที่ผมเคยเรียนมาครับ
อืม ถนัด อืม
ก็ มันก็เลยทำให้เราก็มีความสุขในการเรียนมากขึ้นคือเราก็เรียนรู้เรื่องครับแล้วก็ชีวิตมหาลัยจนถึงตอนนี้ ก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ
ก็สามารถปรับตัวได้
ปรับตัวได้
แต่ว่าจริงๆแล้วบิ๊กนี้น่าจะ ปรับตัวมากกว่าเพื่อนคนอื่นใช่ไหมเรามาสายอาชีพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ อาจจะต้องเพิ่มความพยายามมาก 2 เท่า
ครับ
หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ความพยายามของบิ๊กไม่สูญเปล่านะเห็นบอกว่าผลการเรียน 3.97
ครับ
แต่ปีหนึ่งนี้ก็ต้องผลการเรียนนี้น่าจะ
ครับ
สูงทีเดียวทุกปีเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่า เป็น ความ สามารถนะครับหรือว่าเป็น ความมุ่งมั่นนะครับจนได้มาซึ่งเหรียญรางวัลที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ โดยการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยนี้ ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมจะสำเร็จการศึกษาแล้วมีความสุขดีนะ
ใช่ครับ ครับมีความสุขครับ
แล้วอีกเล็กน้อยก็แล้วกันเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างในการเรียน
ครับก็เคล็ดลับนี้ผมให้ความสำคัญมากครับในการเรียนในห้องผมจะทุ่มสมาธิทั้งหมดฮะไปที่อาจารย์
อืม
เวลาผมตั้งใจเรียนในห้องแล้วผมออกมาทบทวนผมก็จะใช้เวลาอีกไม่มากครับในการทบทวนแล้วก็ในการเตรียมสอบครับ ซึ่งมันก็ ทำให้มันก็ประสบความสำเร็จ แบบตอนนี้ครับ
ครับ ครอบครัวก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน
ครับครอบครัวก็เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนในด้านการเรียนอย่างดีครับก็
ครับ
ท่านก็ให้ผมทำหน้าที่นี้อย่างเดียวครับ
อ่า คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ส่งเรียนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้ว ในส่วนของโอกาสต่างๆที่คณะมอบให้กับเรามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ก็ มีทุนการศึกษาครับผมก็ได้ทุนการศึกษาของมูลนิธิอายิโนโมโตะนะครับเป็นทุนส่งน้องเรียนจบครับก็ได้ เงินสำหรับ ค่าการศึกษาครับปีละ30,000 บาทครับจน
โอ้
จบการศึกษา
กี่คนได้ทุน
ก็มีผมกับน้องครับได้ทุนของอายิโนโมโตะแล้วก็น้องที่อยู่สถาปัตย์นี่ได้ทุนของคณะเขาอะ
โอ้โหถือว่าเป็น นักศึกษาที่มีผลการเรียนดีซึ่งทุนก็จะมีหลากหลายแบบใช่ไหม
ใช่
ในการช่วยเหลือนะครับก็ถือว่า ความพร้อมของมหาวิทยาลัยหรือว่าของคณะ ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็มีการสนับสนุนส่งเสริมตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของ บิ๊กอยากจะขอบคุณใครพิเศษบ้างที่ทำให้เราก้าวมาถึงจุดนี้ครับ
ครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่ครอบครัวนะครับที่สนับสนุนเป็นกำลังใจ ให้ผมมาโดยตลอดครับก็ท่านก็ให้ผมทำหน้าที่การเรียนเพียงอย่างเดียวเองแล้วก็ผมก็พยายามทำอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
ขอบคุณครูอาจารย์ครับที่ถ่ายทอดความรู้ทั้งด้านวิชาชีพด้านการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแล้วก็การที่จะต้องไปประกอบอาชีพในอนาคตครับ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ คอยให้กำลังใจคอยติวคอยช่วยเหลือกันทำให้ชีวิต4ปีในมหาวิทยาลัยของผมอะครับมีความสุขครับ
อืม ซึ่งทุกคนก็จะรอดูความสำเร็จของบิ๊กนะครับแล้วก็ แฝดนะครับทั้ง3คนเลยนะครับ
ครับ
เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับแล้วก็เป้าหมายของบิ๊กในอนาคตนี้ มีเป้าหมายวางไว้ยังไงบ้าง
อืม ความจริงแล้วผมก็อยากทำงานในสายงานวิชาการครับอยากไม่ว่าจะเป็นครูหรืออาจารย์ก็ตาม
อืม
แต่ว่าถ้าณตอนนี้เรียนจบเลยผมก็
อืม
อยากไปหาประสบการณ์ก่อนอยากทำงานเกี่ยวกับ
อืม
การออกแบบระบบไฟฟ้าการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ซึ่งในอนาคตก็ น่าจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนที่นี่อีกครั้งครับในระดับที่สูงขึ้นนะ
ครับ นี่ก็คือเป้าหมายแล้วก็ สิ่งที่ บิ๊กตั้งใจนะครับก็ขอให้ก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับวันนี้ขอบคุณ น้องบิ๊กนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบิ๊กจิรภัทรสานต๊ะนะครับนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของม.อุบลตัวแทนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่เข้ารับเหรียญทอง เรียนดีพระราชทานในครั้งนี้นะครับขอบคุณน้องบิ๊กนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ